สวัสดีค่ะ สเปียกรบเนียเนอะวันนี้น้องปีโคตรจากรวยนะคะ เป็นลูกคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้น้องปีโคตรจากรวยจะมาร้องเพลงเขมรจังหวัดสุรินทร์ให้ฟังนะคะ เอ่ออยู่ๆก็แต่งมาเองนะคะเพื่อนๆ อยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะว่าดีหรือเพราะขนาดไหนนะคะ ช่วยมีคำชมตบมือ แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เป็นเพลงที่แต่งมาเองนะคะ อาจจะเพราะมากหรือเพราะมากที่สุดหรือที่สุดเลยค่ะ <laughs> อ่าก่อนที่จะร้องเพลงนะคะเพื่อนๆ เรามารู้จักภาษาเขมรสุรินทร์ด้วยกันก่อนนะคะ เริ่มนะคะหนึ่งถึงสิบค่ะ มวย ปี ใบ บูน ปรำ ประมวย ปรำปิน ปรำใบ ปรำบูน ดอบ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่นับหนึ่งถึงสิบภาษาเขมรสุรินทร์ได้ครบด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องปีโคตรจากรวยก็แต่งเพลงนี้มานะคะ เพลงมาทำงานกรุงเทพเมื่อไหร่จะรวยเหมือนเขาสักทีนะคะ เป็นเพลงที่แต่งมาเองนะคะ แต่ยังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยนะคะ แปลแค่เป็นภาษาเขมรสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ เริ่มเลยนะคะ <coughs> โมเธอกางกอลานารัวยิงกีนอเชลานารัวยิงกีนอเชลานารัวยิงกีนอเชพื้นเดอมอปรับออยตะติ้งลอตเตอรี่ออยตะติ้งลอตเตอรี่โมตุเนอเพื่อนเอ่ยช่วยมือติ้งละปิ้งปะเตียเฮยลานาเรายังกี่นอลานารัวยังกี่นอ นอเพื่อนเอ่ยนอเพื่อนเอ่ยเพื่อนเดิมมปรับอ้อนจำเสนอคิวมันเตือนดอนเยอเราจำเสนอแต่คิวนะดอนเยอเราจำเสนอเพื่อนเอ่ยขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่กดหัวใจให้แล้วก็ให้กำลังใจตบมือให้เล็กๆน้อยๆหรือกำลังหัวเราะตอนนี้นะคะ แต่น้องปีก็คิดว่าเสียงไพเราะมากนะคะ อาจจะมีเพี้ยนนิดเดียวแต่ก็ดีนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่กดหัวใจให้ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย